ก็จะยากนิดนึงนะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนก็อำนวยความสะดวกด้วยนะครับ อำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่กลางนี่ดูตอนจอดกับตอนมันวิ่งตอนมัน ปฏิบัติการคนละ
ใช้เวลาสั้นๆนิดเดียวครับประมาณ 2-3 นาทีนะครับได้กล่าว ต้อนรับนะครับขออนุญาตทีวีต้อนรับ ถ้าผมมองด้วยสายตาตรงนี้ผมขออนุญาตใช้คำว่ายอดขุนพล นะครับยอดขุนพลขออนุญาตกล่าวไปถึง คำขอบคุณของ เราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเรื่องของการยิงปืนผมมองอย่างนั้นคนทาง ให้พวกเรามีอาหารอร่อยๆนะครับและท้ายสุดก็คือต้องขอบคุณ ยอดขุนพลที่ยืนอยู่ข้างหน้าผมตอนนี้นะครับ รวมถึงนักยิงปืนอื่นๆนะครับเช่นขณะไปนี้ผ่านไปกระบอกปืนผมมองเห็นอยู่3ส่วนครับผมมองเห็น3ส่วน ส่วนที่1ก็คือ ความสุขของท่านรอยยิ้มของท่านที่ท่านได้ทำในสิ่งที่ท่านรักนะครับแล้วก็ มุ่งสู่เข้าหาเป้าหมายแล้วก็เก็บคะแนนเพื่อไปสู่รางวัลต่อไปนะครับ จะนำไปช่วยเหลือทหารที่ปฏิบัติงานใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะนำไปช่วยเหลือทหารที่ปฏิบัติงานอยู่ตามแนวชายแดนนะครับหลังจากนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข กับการยิงปืนนะครับ
มากครับอันนี้ฟัง
รู้อยู่แล้วไหนพูดว่าพูดตะพูดพร้อมกัน
เกือบ300 คนนะครับ มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สนับเข่าห้ามใส่นะครับท่านใส่สนับเข่าครับกด DMG อเมริกาครับ
ปืนหางลำกล้องเปิดก็ไม่บอกหยิบมาเมื่อไหร่ก็เป็นหนึ่งทันที
บังคับเคลื่อนที่มาและหยุดยิง
ได้ยิบซีรีส์นะครับ หลังเสร็จสัญญา
ได้ครับแต่ไม่ใช่ว่า ไปถึงยิง
ไปไหมน้องตื่นตื่น สู้ สู้ ตื่นยัง พวกเขา
<laughs>
If you finish unload show clear.
มันไล่ไปข้างในนี่หว่า
หัวหน้าภาคก็อย่างนี้แหละครับที่
บอกแล้วว่าให้
ถ้ามีงานที่บอกล่วงหน้าอย่างนั้นไม่งั้นหนูจะได้ให้
เพราะว่าคืออันเนี้ยเขาสั่งมาเมื่อวานแล้ว
ไป เอง